สวัสดีทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่หนีร้อนไปนอนโรงแรม ยังอยู่กันในช่วงของรวมดาวซีรีส์นะครับผม และโรงแรมที่ 4 ของรวมดาวซีรีส์เนี่ยก็คือที่นี่เลยนะครับ Grand Hyatt เอราวัณกรุงเทพนะครับผม ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโรงแรมจากเครือ Hyatt นั่นเองนะฮะ และห้องพักของเราในวันนี้เนี่ยก็เป็นห้องที่รวมกับ Club Access แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง All Day Refreshment แล้วก็ Happy Hour นะฮะ และแน่นอนว่าการเข้าพักในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Birthday Trip ด้วยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับ เราไปดูรีวิว Grand Hyatt เอราวัณกรุงเทพกันได้เลยในหนีร้อนไปนอนโรงแรม
For all time's sake. As time goes by. Been a long time. Some of the old songs, Sam. For all time's sake. As time goes by.
และนี่ก็คือห้องของเราในคืนนี้นะครับ ที่โรงแรม Grand Hyatt เอราวัณกรุงเทพนะครับผม นี่ด้านขวามือเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะ เดินเข้ามาด้านในนะครับผมจะเจอกับในส่วนของตู้กับชั้นวางของต่างๆก่อนเลยนะฮะนี่นะครับผม ในตู้ก็จะประกอบไปด้วย ก็จะมีเสื้อคลุมเตารีดแล้วก็ slipper นะครับผม ถัดไปในส่วนของตัวห้องนะครับผมนี่ วันนี้เป็นเตียง king size นะครับผม แล้วเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็คือโอ้โห ดูขลังมากนะฮะ นี่นะครับ ด้านข้างเตียงก็จะมีโซฟาใหญ่เลยนะครับผม มีโต๊ะนะครับ มีเก้าอี้นะฮะแล้วก็ปลายเตียงก็จะมีทีวีนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะมี Welcome Fruit ด้วยนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นนะฮะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นในส่วนของเน L ต่างๆนะครับ แต่ว่าต้องเสียเงินเพิ่มนะครับผม นี่เลยนะฮะ แล้วจะบอกว่าโรงแรมน่ารักมากนะครับ พอดีว่าเป็น birthday trip นะครับ โรงแรมก็มี เค้ก birthday ให้นะครับ แล้วก็มีการ์ดน่ารักน่ารักให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณโรงแรม Grand Hyatt Erawan มากเลยนะฮะ ส่วนวิวในวันนี้นะครับผม ด้านฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งของ ถนนราชดำรินะฮะ เป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับผม ก็จะเห็นเป็น city view นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เราไปดูห้องน้ำด้วยกันดีกว่านะครับ ทางด้านนี้เลย นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะปิดได้เนาะ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะครับ นี่เลย โอ้โห มีความหรูหราอยู่นะ เอาดีๆ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่อาบน้ำนะครับผม ก็จะมีฝักบัว มี rain shower นะครับผม แล้วก็ amenity kit ก็จะเป็นแบรนด์นี้เลยนะฮะ ถัดมาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชักโครกนะครับ ก็จะเป็นระบบปกตินะครับผม แต่ก็จะมีสายชำระให้ด้วยนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีอ่างให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ แช่อ่างแบบฉ่ำๆไปเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ amenity kit อื่นๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ ครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศห้องของที่โรงแรม Grand Hyatt Erawan กรุงเทพนะครับ คุณผู้ชมครับเรามาดูเตียงด้วยกันนะฮะ เตียงก็คือ อยากจะบอกว่า สบายมาก สบายหลังมากนะฮะ จริงๆ แล้วหมอนก็คือมี2ใบ ใบแรกมีความแบบนิ่มๆนะฮะ ส่วนใบที่2ก็จะมีความแบบแน่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ นิ่ม1ใบแน่น1ใบ happy ในส่วนของทีวีนะครับ ก็มีช่องมาตรฐานช่องเคเบิลนะครับผม แล้วคือเป็น Smart TV แบบสุดเลยนะฮะ นี่มี YouTube มี Spotify ด้วยนะครับผม และเราก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับสาย HDMI ได้ด้วยนะฮะ นี่เลยนะครับผม แล้วก็มี Share Screen ได้ด้วยนะฮะ ก็คือรถ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Club Lounge นะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะจัดหนักจัดเต็มในช่วงเย็นที่เป็น Happy Hour นะครับผมแต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยที่ Lounge ก็จะมีบริการเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ soft drink น้ำผลไม้ต่างๆนะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้มีเป็นเซต afternoon tea นะครับผมซึ่งคลับเนี่ยจะให้บริการเครื่องดื่มตั้งแต่เที่ยงถึง2ทุ่มเลยนะครับ ถึงเวลาของ Happy Hour แล้วนะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ 5 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่งที่คลับชั้น 17 นะฮะ ก็คือเร็วเวอร์เผาหัวกันแต่หัววันเวอร์นะฮะ alright เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ Happy Hour เนี่ยจะมีอะไรเสิร์ฟให้เราบ้างนะครับ สวัสดีตอนเช้าจากที่โรงแรม Grand Hyatt Erawan กรุงเทพนะครับผม อยากจะบอกว่าเมื่อคืนก็คือ ภาพตัดนะฮะจัดหนักจัดเต็มไปนิดหนึ่งนะครับผม โอเค พูดถึงคลับเมื่อคืนนะครับ อาหารก็คือดีเลยนะฮะถึงแม้ว่ารายอาหารเนี่ยจะแบบไม่ได้เยอะไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะแต่ว่าแต่ละเมนูที่เขามีเนี่ยก็คือแบบเป็นเมนูหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊วเอยคอหมูย่างเอยนะฮะไหนจะมีส้มตำอีกนะครับผม รสชาติอาหารก็คือกลางๆนะฮะไม่ได้รสจัดเกินไปเพราะว่ามีชาวต่างชาติด้วยนะครับแต่คือก็อร่อยเลยนะครับไม่ได้แย่เลยนะครับผมแล้วก็เสิร์ฟแอลแบบจุกๆแน่นอนนะครับผม มีอะไรอีกไม่มีแล้วนะครับโอเคเช้าแล้วเดี๋ยวเราลงไปรับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับซึ่งห้องอาหารก็จะอยู่ด้านล่างนะครับตรงล็อบบี้เลยนะครับผมแล้วก็จะให้บริการตั้งแต่ 6:30 เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปรับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับโรงแรมที่ 4 ของรวมดาวซีรีส์กับที่นี่เลย Grand Hyatt Erawan กรุงเทพนะครับผมก็คือ Joy นะฮะโรงแรมนี้เนี่ยก็คือเป็นโรงแรมเก่าแก่มีชื่อเสียงมานานนะครับผมแล้วก็พนักงานเนี่ยบริการดีมากนะฮะแล้วก็อาหารเช้าเมื่อสักครู่เนี่ยก็คืออร่อยนะฮะประทับใจจริงๆเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยลองมาพักกันได้เลยนะครับที่ Grand Hyatt Erawan กรุงเทพนะครับผมโอเคและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเดียวที่เกิดขึ้นใน EP นี้กับหนีร้อนไปนอนโรงแรมรวมดาวซีรีส์นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึง EP นี้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามารอดูว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะหนีไปโรงแรมไหนจากเครือไหนนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ